ชิฟแล้วเหี้ยแล้วมันหลังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาดหมดอะบอกเลยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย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 นรกมาแล้วมาแล้วมึงนรกแล้วอะไรตามหลังกูมาไม่รู้เวียงระเบิด ว้าวเฮ้ยมาแล้วนรกมาแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา โอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Umbrella Corps นะครับผม Umbrella Corps เนี่ยคำว่า Corp นี่ย่อมาจาก Corporation นะครับผมคือ มันมีเรื่องราวอยู่นะฮะคือ Umbrella เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดก่อน Resident Evil นะฮะก็คือ มันเป็นบริษัทที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะผลิต พวกยาเวชภัณฑ์อ่ะเพื่อเอามาทำอาวุธนิวเคลียร์เอามาทำอาวุธแบบ ชีวภาพอ่ะเป็นเชื้อโรคแล้วก็เป็นการที่เหมือนกับแบบเขาเรียกว่าทดลองเชื้อเพื่อจะเอามาทำอาวุธ แล้วก็เสือกทดลองลงในคน แล้วคนเนี่ยคือเชื้อที่อยู่ในคนเนี่ยมันแปลงสภาพจากศพเนี่ยกลายเป็นผีเว้ยแล้วแบบว่า มันกลายพันธุ์จนแบบเกินที่จะแบบเขาเรียกว่าควบคุมแล้วอ่ะมันเลยกลายเป็นซอมบี้นะฮะแล้วคือต้นกำเนิดที่เกิดซอมบี้เนี่ยอยู่ที่เมืองแรคคูนซิตี้ฮะคือเป็นเมืองที่เกิดเชื้อไวรัสนี้ขึ้นมานะที่เมืองแรคคูนซิตี้ซึ่งคือแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเชื้อซอมบี้มันกระจายไปทั่วโลกครับผมแล้วก็ คือมันเกิดการชิบหายขึ้นนะคือตรงที่ว่า เขาเรียกว่าลูกเรือครับลูกเรือใน Umbrella เนี่ยพวกแบบเขาเรียกว่าพวกใน Umbrella เนี่ยคือไอ้พวกเนี้ยมันคือแบบเขาเรียกว่ามันมาเอาพวกผลงานไปอ่ะ ผลงานแบบที่เขาสร้างไว้อ่ะแบบพวกตัวเชื้ออะไรเงี้ยที่ทดลองเอาไว้อ่ะคือเหมือนแย่งไปอ่ะคือเอาง่ายๆเลยคือขโมยไปแล้วทำแล้วก็ขายเองนะคือเป็นการขัดแย้งกันคือแม่งจะแบบจะช่วยก็ไม่ช่วยนะแล้วแม่งเสือกมาขโมยเอาไปขายเอาขโมยเอาไปทำแล้วก็ขายซึ่งมันก็จะมีหลายหน่วยนะฮะ โอเค <laughs> เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลย มาด่านแรกโอเคไปกันเลย จริงๆเกมนี้เนี่ยออกมาใหม่นะผมจริงๆมีการเล่นออนไลน์ด้วยคือมันจะเป็นระบบอย่างนี้เว้ยการเล่นออนไลน์เนี่ยจะมี2ฝั่งก็คือเป็นพวก Umbrella อีกแบบอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นพวก2ฝั่งอย่างเช่นเราเล่น4คนก็จะแบ่งทีมเป็น2คนไงอย่างละ2ใช่ปะล่ะ ทีมที่2ทีมที่2มีตัวเชื้ออยู่ข้างหน้าเว้ยแล้วก็แบบว่าให้ฝ่าฟันซอมบี้เข้าไปนะน่าจะประมาณนี้นะฮะเพื่อจะไปเอาตัวเชื้อที่ทดลองไว้นะฮะที่ Umbrella มัน ทดลองเอาไว้ซึ่งแม่งจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันแย่งกันเว้ยแย่งผลงานเพื่อเอาไปทำต่อขายอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยเกิดเรื่องชิบหายขึ้นแล้วก็ไม่แก้ด้วยนะคือแบบไอ้เหี้ยเห็นแก่ตัวบอกตรงๆเลยคือแล้วมีรัฐบาลที่มันปล่อยเชื้อ ก่อนหน้านี้ด้วยเป็นเบื้องหลังอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้มันเท่าไหร่นะ การบังคับยากนิดนึงฮะมันจะเหมือนจอย โอ้ยเหี้ยโดนปะโอ้ยโดนครับเนี่ยฮะก็จะเป็นแบบ อันนี้คือให้มาลองเล่นดูเฉยๆนะฮะถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยจะ
There it is.
work กว่านี้ยิงโอ้โหสุดยอด
This one's mine.
อะไรอันนี้ทิปทุบทุบครับนะกด E เปลี่ยนปุ่มมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือต้องอยู่ให้ถึงกำหนดใช่ไหม ต้องอยู่ให้ถึงเวลาที่มันกำหนดเว้ยอย่างเช่นแบบกี่นาทีอ่ะ ตามที่มันกำหนดอย่าตายนะ ไปมึงอ่ะ ลงนรกไปซะ ไปเร็วๆเลยพวกเวรพวกมึงแม่งเชี่ยทุกตัวเลย พวกมึงแม่งเวร บังคับยากนิดนึงฮะมันเหมือนจอยครับเวลาเมาส์เนี่ยเลื่อนเลื่อนไม่เป็นอิสระนะฮะต้องเขาเรียกว่าต้องรู้ต้องเข้าใจด้วย map เล็กครับผมไอ้เหี้ยโอ้โห
Sample obtained.
กระสุนครับอยู่ไหน ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนครับอุ้ย เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ระวังต้องระวัง กด F เอากดไม่ได้เอาเหี้ยโดนแล้วโดนแล้วพยายามอย่าโดน
Obtained.
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ บังคับยากนิดนึงเพราะว่า มันเป็นระบบแบบเหมือนจอยอ่ะบังคับไม่อิสระเว้ยเคยาเก็บแล้วใช้เลยครับไม่ใช่ว่าเก็บมาแล้วผสมยาเหมือน Resident Evil ฮะ อุ้ยเปลี่ยนกระสุนสิครับรอพ่อมันเกิดใหม่ละครับเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเยอะเลย รัวรัวรัวไอ้สัตว์เป็นเรื่องที่ก่อนจะเกิด Resident Evil นะเรื่องนี้ ทุบ
Sample obtained.
โอเคครับเฮ้ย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 โอ้ยเหี้ยเกิดใหม่ อุ้ยแม่งเกิดใหม่ครับ วิ่งแล้วครับโอ้โหเต็มเลยไอ้เหี้ยเต็มเลยเต็มเลยหัวแตก
Sample obtained.
จริงๆจะมีมากกว่านี้นี่เป็นโหมดออฟไลน์นะฮะลองมาทดลองระบบดูว่าระบบเป็นยังไงแต่ที่ดูๆเนี่ยระบบแม่งเล่นยากครับผมคือตรงที่ว่า ระบบเนี่ย ไอ้เหี้ยหมุนเมาส์อ่ะหมุนยากที่หายเลยอ่ะเหี้ยเอ้ยไปไกลเลยมึงอ่ะ
This one's mine.
เฮ้ย อึด ลงนรกไปซะ ไอ้พวกเวรไปไกลเลยพวกมึงอ่ะ ไปไปไอ้พวกผีดิบ ผีดิบหน้าโง่ มันก็แค่เศษศพ พวกซากศพเศษศพที่มันไม่มีค่า เป็นเศษที่ Umbrella มันทำแล้วทิ้งไว้พวกมึงก็แค่ขยะ
There it is.
ขยะทางชีวภาพพวกมึงไม่มีค่าอะไรมากกว่านี้แล้ว โอเคผ่านครับ คือถ้าเราอยู่ถึงตอนที่มันแบบกำหนดเนี่ยเราจะผ่าน mission ครับโอเคไปฉากต่อไปเลยแสดงว่าเราก็เป็นหน่วยใน Umbrella ใช่ไหมเนี่ยที่แบบต้องมาแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเก็บ ส่วนที่เหลือแต่ต้องเล่นออนไลน์นะฮะแต่นี่คือโหมดออฟไลน์นะมาฉาก2 Umbrella นี่แม่งสร้างความชิบหายให้กับทุกสิ่งทุกอย่างจริงนะไอ้เหี้ยผลิตเชื้อชีวภาพขึ้นมาแล้วก็เสือกทำให้แม่งชิบหาย ทดลองแล้วก็แบบไอ้เหี้ยทิ้งๆขว้างๆอ่ะทำให้แม่งแบบเรื่องมันบานปลายนะฮะจนเขามาเก็บกวาด ไอ้นี่มันไม่ได้มาเก็บกวาดไอ้นี่มันมาแย่งผลงานเว้ย มาโอ้โห แม่งเป็นแลบเว้ยที่นี่น่าจะเป็นแลบนะเมื่อกี้เห็นหน้า มาแล้วไงโอเคเอาชีวิตให้รอด มาละไอ้พวกผีมาละไอ้พวกโง่ มึงก็แค่เศษขยะที่ Umbrella ทำแล้วทิ้งไว้เท่านั้นแหละ เชี่ย
There it is.
กูแม่งก็เป็น Umbrella นี่หว่า แม่งเราเหมือนเป็นลูกน้องเว้ยแบบพวกลูกเรือ แต่แบบโอ้โหระบบนี่คือแบบเหมือนจอยเลยอ่ะอุ้ยเฮียโดนแล้วกูโดน แล้ว
There it is.
อย่าตายนะ เดี๋ยวนี้คือเดินระวังอยู่นะฮะคือ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรนะโอ้โห เฮ้ยกระสุนครับ ไม่ใช่จะ recover กระสุน เก็บไงวะไอ้เหี้ยโอ้ยยังก็เล่น Dead Space เลยใช่ไหม แล้วแม่งลังเวลามันออกมาอย่างก็ลังโวลทิวอะเป็นเมือก เมือกอะแล้วแบบว่า
Sample obtained.
ปีศาจแม่งออกมาเก็บกระสุนไงวะ ไอ้คิดซุปเปอร์วีไอ้ซาดมาสิได้สมุนไพรด้วยมาแล้วงานนี่ คิดซุปเปอร์วีมา ไอ้ซาดมาเก็บกล่องปืนได้แล้วคิดซุปเปอร์วีซาดยิงซาด เฮ้ยแต่อย่ามั่วมากเดี๋ยวกระสุนปืนหมด เยี่ยม
This one's mine.
โอ้ ไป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  ไปครับกระสุนปืนได้เพิ่มมาเยี่ยม กาดให้หมดกาดให้หมดแม็กเยี่ยม สมุนไพรเฮ้ยเสียงอะไร โอ้ยเสียงอะไรกูยิงหมดเลยเฮ้ยใครไม่รู้ กูมาเป็นหน่วยกวาดล้าง กูคือหน่วย Umbrella ที่มากวาดล้างขยะ อย่างพวกมึง กูมากวาดล้างพวกมึง ตายซะเดี๋ยวดูสิ โอเคเฮ้ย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 พอออกมาแล้วเฮ้ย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 เยี่ยม เฮ้ยโหแม่งคลั่ง เอ้า โห
This one's mine.
ถ้าแม่งไม่มีปืนคิดซุปเปอร์วีนี่คงจะยากหน่อยอะ ยิง ตายซะอู้ยังคานได้ บังอาจ
Sample obtained.
โอ้โห เฮ้ยมันมาเรื่อยๆว่ะ ยิงยิงโอ้โหเฮ้ยโอ้เหี้ยโอ้โหโหไอ้เหี้ยศพแม่งเดินได้เรื่อยๆแล้วแม่งมาเรื่อยๆด้วยหายแล้ว เค survival โอ้โหชิบหายแล้วโอ้ยโอเค โอเครอดโอ้เย่ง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  ไปซะ <laughs> มันอยู่มันอยู่ ไปฉาก3โอ้โหปืนคิดซูเปอร์วีสุดยอดจริงอ๋อ shotgun มีปืน shotgun ด้วยโอเคไปเลยไปเลยครับ ถ้าเล่นกันหลายคนน่าจะสนุกกว่านี้เว้ยโอเค มา ฉากที่3จะเป็นยังไง โอเค ระบบการเล่นนี่ก็ถือว่าเล่นเนี่ยยากนะยากอยู่ มาละไอ้พวกเวน ชิบหายแล้วยิงเมาว่าวด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปพวกมึงลงไป ไปชิบหายแล้วยิงมั่ว เปลี่ยน กูได้ละปาม
This one's mine.
เละ มาละ มาละมาละมาละไอสัตว์มาละ มาละมาละ
Here it is.
ไอพวกผีนรกไป ลงนรกไปซะ ตาม ตามไม่ต้องร้องขอชีวิตเพราะว่าชีวิตพวกมึงไม่มีเหลืออยู่แล้ว อย่าโหกดผิดเสือกเป็น cover ซะงั้น เคสมุนไพร เย่ นี่อะไรฮะ กระสุนปืนเอาเฮียไม่ใช่ ไม่เก็บไงวะ กด R ป่ะอ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วชิบหาย โอเค E นี่คือแม่งแบบตบ ตบ เยี่ยมยิงซ้ำ จับได้ไหมจับได้เอาเฮีย recover เฉยแสดงว่าจับไม่ได้เว้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย reload เร็ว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 ปาม ปามระบบนี่ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะเพราะว่าเพิ่งเล่นนะฮะถือว่าใช้ได้ปาม เอ้ย บูบูครับทอมคุยบูบูครับเปรี้ยว เปรี้ยวบอกแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเอาไป2 นัด โอ้กระทืบมันให้ตาย เปลี่ยนกระสุนครับ มันมากันแล้ว
This one's mine.
เฮ้ยอย่าตามกูมาอุ้ยตัวเหี้ยอะไรเยอะแยะ ยิงปามปามปาม โอ้ยเหี้ยบังคับยากอยู่เหมือนจอยเลยชิบหาย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 กระสุนจะหมด เยี่ยมเฮ้ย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 ปาม ไปไปไปฮะฉากมันเล็กๆฮะเดินวนไปวนมายิงพวกนี้ ถ้าเล่นกันหลายคนนี่จะแบบสุโค่ยกว่านี้เยี่ยมกระสุนเพิ่ม
Sample obtained.
ไขหน้าไหน ไขหน้าไหน มันกล้า ในกูหน่วยของ
This one's mine.
Umbrella นะเว้ย อ้าวรอดปาม นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยปืน shotgun อีกแบบนึงว่ะ เฮ้ย shotgun ไงวะเฮ้ยอยากได้อ่ะแบบเหมือนกันปะวะโอ้โห มันมีตั้งหลายฉากอะเนี่ย นี่แหละคือจุดชิบหายของ Umbrella นะผม Umbrella ทำให้ทุกอย่างชิบหายครับผม มา แล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เฮียสองตัวข้างหน้าครับ เป่าก่อนได้เปรียบเป่าหัวแตกไอ้เฮียกระตุกชิบหายเฮ้ยอย่าเชี่ยแม่งโอ้ยเฮียถ้าตายขึ้นมาชิบหายเลยตาย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียกระสุนมีน้อยด้วย อุ้ยนั่นแล้วหนทางตาย เฉยเอ้าแล้วโหกด spacebar เปลี่ยนมุมมองอีกชิบหาย โอ้ ยิงให้แม่น ยิงให้โดน ไม่งั้นจะเรื่องจะชิบหายเฮ้ยข้างหลังสมุนไพรยาจีนมาหมด ตบ กระสุนปืนจะหมดครับตบระเบิดเอาไปแดกเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเว้ย <laughs> ระเบิดว้า โอ้สมุนไพร
This one's mine.
ยาจีนด้วย อ้าวอุ้ยอุ้ยทุบลูกกระสุนปืนจะหมดไอ้เหี้ย หัวแตก เดี๋ยวกระสุนปืน
There it is.
กระสุนปืนครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอีวาก เดี๋ยวกระสุนปืนอยู่ไหนมึงเก็บซองไว้ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยวิ่งหาดิ ทุบ เดี๋ยว เฮียนรกแล้วไหมล่ะนรกแล้วไหมล่ะ เฮ้ย กระสุนปืนน่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ย กระสุนปืนอยู่ไหน ไอ้เวน กระสุนปืน
Sample obtained.
ชั้นล่างเหรอ เฮียชั้นล่างลงได้ไหมเนี่ยลงไม่ได้ติด เฮ้ยแล้วมึงจะให้กูอยู่ยังไงวะเนี่ยทุบ โอ้เดี๋ยว เอาขึ้นได้ไอ้เวนขึ้นสิครับ โอ้โหเฮ้ยทุบ ปืน อยู่ไหน ไอ้เหี้ยสมุนไพรอ่ะ ปืนอยู่ไหน เดี๋ยวหาปืนกันโอ้โหแม่ง ไม่ไหวว่ะ คือมันต้องเล่นหลายคนเว้ย เชี่ยตายห่าเลย โอแดกแล้วเนี่ยมารอบนี้เราจะลองเก็บเซฟกระสุนปืนหน่อยดีวะ ชิบหายละ เดี๋ยวมันเปิดได้เว้ยประตู อ่ะ
Sample obtained.
เดี๋ยวเรามีเวลาไม่มาก เดี๋ยวนะ ทางไหนวะทางไหน ทางนี้ใช่ไหม เชี่ยแล้วไม่ใช่ละ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนโอ้โหสองนัดว่าว ทุบ เฮ้ยทางไหนครับ สมุนไพร ถึงว่ามันให้ยาเยอะ เชี่ยทางไหนวะน่ะ โอ้ยอะไรเหี้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ความชิบหายมาเยือน บอกได้เลยว่าตอนนี้ความชิบหายมาเยือน นั่นแล้ว ขึ้นไป ไปทุบ
This one's mine.
เดี๋ยว ไอ้พวกเวรมันตามมา เฮ้ยเฮียมันขึ้นมาไง เดี๋ยว จะเปิดประตูยังไง โอ้ยอย่างนี้นี่เองโอ้โห ไอ้เฮียแม่งเพิ่งรู้
This one's mine.
สมุนไพร โอ้เฮ้ยพอออกมาแล้วเหี้ยทุบ ไปกระสุนปืนหน่อย ไอ้เฮียเปรี้ยวไม่ออกแล้วคราวนี้ ไปไหน ปืนกูแล้ว เอ้ามาไหนอะ เอ้าไม่มีปืนเหรอวะ โอ้ เออ กด EQ ทีบ ยอด โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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 คือรู้สึกว่าแม่งยากครับมี map อยู่นะข้างล่าง เดี๋ยวนะ โอ้ คือแม่งให้ save กระสุนปืนเหรอ เดี๋ยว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 คือมันไม่มีปืนให้เว้ยต้องเข้าใจนะ เชียต้องทุบอย่างเดียวเลยอะ ยิงเฉพาะตอนจำเป็นน่ะ แล้วนี่ที่กูเก็บมาคืออะไรอะ อัลฟา อะไรวะแดงๆเนี่ยเก็บแล้วแม่งเพิ่มด้วย ครบกี่อันแล้วบอกเอา ให้กูเก็บครบกี่อันอ๋อเก็บ กี่อันเนี่ย ไอ้ครบแล้ว20โอเคไง DNA Hunter ทุบ ยิงยิง ได้สมุนไพรโอ้ยโอ้ เอาละนี่คือจุดแตกหักเว้ย ทางเนี้ยคือไปอีกทางหนึ่ง Hell House โอ้ชิบหายแล้วไปนรกเลยเหรอคือแม่งเหมือนนรกเลยอะตรงๆมันชื่อมันเขียน Hell โอ้ เฮียมีอะไรให้กูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อมันมีบอกไหมอันนี้ shotgun ไอ้ไม่มี shotgun ไม่มีคือมันไม่มีอาวุธให้เลยอะฉากพวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนดีไปนรกก็ได้ มีปืนให้ถูกต้อง เอาให้มีระเบิด2ลูกเอาแล้วลองดู map ดิ map แม่งแบบโอ้โหเล็กนะ ก็ฝึกเล่นๆไป นะคือบังคับก็ไม่ใช่ว่าจะผิวมันเหมือนเล่นจอยเลยอะเวลาเราหันเมาส์เนี่ยมันไม่เป็นอิสระว่ะ เอาละ ได้เวลานรกแตกแล้วไหมล่ะเดี๋ยวผีนรกจะมาร่ากูลงไปอยู่ด้วยอะสินะโอ้โห เอาละสิมึง เปลี่ยนปืนไงวะเป็นปืนสั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประหยัดโอเคปืนสั้นครับมาเยือนเดี๋ยวกูอยากเป็นลูกซองเมื่อไหร่เดี๋ยวกูบอกโอ้ยยังที มีปืนมาให้ โหเฮียมาเป็นแลบมาเป็นที่ทำงาน ข้างนอกช่างสวยงามโอ้โหกูออกข้างนอกได้ไหม exit door อยู่ตรงหน้ากูเลยเนี่ย เดี๋ยว window ไอสัตว์กูออกได้ไหมเนี่ยโอ้ออกไม่ได้ด้วยที่นี่ที่ไหน Where am I Hey guys where am I เฮ้ย open เปิดไอ้สัตว์ปังปังปังโอ้โหสนุกว่ะเฮ้ยเริ่มเล่นเริ่มสนุกเว้ย เฮ้ยเริ่มใช้ได้ มาเปลี่ยนเป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยหมาชิบหายละ เวรแล้วไหมล่ะเฮ้ยเหี้ยนรกแล้วไหมล่ะเหี้ยแม่งหมา ไปโอ้โหไม่ตายด้วยรู้สึกว่า ถ้าเริ่มยากขึ้นทุกอย่างก็จะเริ่มแบบเหี้ยขึ้นแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าปืนสั้นควรจะยิงพวกลูกกระจอก อุ้ยเหี้ยแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยตายเลย โอ้โห บ้านแม่งโหด ชิบหายแล้วสงสัยต้องใช้ลูกซองแล้วล่ะโอ้ใหม่เอาใหม่ใหม่แม่ง เชี่ยบ้านแม่งโหดอะบอกเลยคือแบบเหี้ยนรกแล้วล่ะ โอ้ ไปเลยมึง อ่ะโอ้โหเดี๋ยวฮะ
There it is.
ถ้ากูออกข้างนอกนี่ เกิดชิบหายแน่นอนกูว่ากูเข้าบริษัทดีกว่าว่ะ ในนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะเว้ย มีแค่ซอมบี้ มีหมาไหมวะเยี่ยแม่ง
There it is.
ค่อยๆเดินนะ เฮ้ย เยี่ยมกระสุนปืน reload เฮ้ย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 โอ้โห เสียงโอ้โห
Sample obtained.
กูว่าข้างนอกข้างในก็เหมือนกันว่ะแต่ว่า หมา โอ้โห แต่ว่า
There it is.
ให้กูไปไหนเนี่ย โอ้บอกเลยว่าโอ้โห โอ้โหมาแล้วโอ้โห
There it is.
มาบ้านแม่งชิปก่ายแล้วไหมล่ะ ชิปแล้ว ชิปแล้วเหี้ยแล้วมันหลังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาดหมดอะบอกเลยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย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 นรกมาแล้วไหมล่ะมึงนรกแล้วอะไรตามหลังกูมาไม่รู้เวียงระเบิด โอ้ เฮ้ยมาแล้วนรกมาแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาโอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้
There it is.
เฮ้ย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  อย่าครับอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวเสียงหลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า โอ้โหชิบแล้วไม่ได้จะ cover เต็มเลยตอนนี้โอ้ตาย เอาตรงๆนะต้องเล่นหลายคนเว้ยถึงจะผ่านอ่ะเกียนแม่งเลยอยู่ตรงนี้แม่งแหละ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรไปเนี่ย คน ไป
Sample obtained.
เดี๋ยวนะ กูอยู่นี่แหละครับไม่ไปไหนแล้วโอ้บรรยากาศกราฟิกถือว่าได้สวยดี แต่ว่า คือ โห สวยงามนะ แต่คือกูจะไปไหนเดีย ไปแม่งก็ตายอ่ะ มองบนท้องฟ้าสวยงามมากบรรยากาศถือว่า ใช้ได้นะเว้ย ทำกราฟิกดีเฮ้ยแม่งมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยออกไปจากพื้นที่กู กูจะรอจะถึงวินาทีสุดท้าย
This one's mine.
ต้องรอให้หมดเวลาหรือเปล่าหรือว่า ต้องเก็บไอ้นี่ให้ครบ เขาเรียกว่า ไอ้อาฟาเนี่ยคืออะไรอ่ะ ปิดประตูกูบอกว่าปิดประตู ปิดประตูกูไม่ได้จะ cover ไม่ มึงจะ ทำอย่างนั้นทำไม โอ้ตายแล้ว ทำลายกำบังเขาเฉย หรือมันต้องเก็บให้ครบ20วะ ใช่ต้องเก็บให้ครบจริงๆด้วยเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าไงน่ะได้เป็นหลอดมาเว้ย DNA โอ้ถือว่า ใช้ว่ะ หมายถึงว่า ต้องรอให้เวลาหมดไม่ได้แล้วล่ะ วางระเบิดไปแล้ว ต้องใช้อ๋อคือ ระเบิด ไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ
There it is.
ต้องเก็บให้ครบ เชียร์แล้วไหมเล่า ไป ไป ต้อง reload ลูกให้เต็ม เสมอเพราะว่า
There it is.
ไอหมา ชิบหายแล้วไม่อยากยุ่งกับแม่งตีแรงมาก ไปเลยนะ เออ
There it is.
ดี ต้องเก็บครบ20เว้ย บูแม่งแล้วคราวนี้ เก็บทุกอย่าง กูจะบูแล้ว บู มาเลย มา ขว้างระเบิดไปแล้ว นะ เอ้ย เอาให้ตายให้หมด เคระเบิด จะครบแล้ว20 หลอด
This one's mine.
เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอย่าไม่แน่จริงอย่าออกมาโอ้ยเออ สวยงามสวยว่าโอ้โหคือต้องเก็บหลอดจริงๆด้วย ยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งให้ตายยิงแม่งให้ตาย กัดจังดุจัง โหถือว่าที่นี่นี่บรรยากาศดีมากเราผ่านนรกมาแล้วนี่คือไปไหนฮะ กะจะลองเล่นดูซิว่าถ้าจบจะเป็นยังไงอยากจะรู้มากเลยว่า single player เป็นยังไงนะฮะโหฉากมันมีตั้งเยอะนะ เออ เอ้ย อันนี้คือแยกไปนี่คือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะนี่คือเนื้อเรื่องหลักเว้ย อ๋อ โอเคเราก็เล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็ ระบบมันเนี่ยมันเหมือนจอยเลยอ่ะการเล่นนะก็แบบ <laughs> นะไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะเพราะอยากจะเล่นต่อเพราะว่าเออสนุกดีว่ะอยากจะลองเล่นดูว่าตอนจบจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวมาลองติดตามดูกันว่าความชิบหายของ Umbrella เนี่ยจะเป็นยังไงนะเรามาดูกันว่า คือเราเนี่ยจะได้วัคซีนได้ครบหรือเปล่าได้ตัวอย่างมาครบหรือเปล่านะผมตอนจบจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวมาต่อ part หน้านะครับสวัสดีครับผม